เมื่อท่านไปอยู่วัดความศรัทธาในพระพุทธศาสนาก็มีมากขึ้นท่านได้พบพระจันย์ใหญ่สายวิปัสนาเช่นพระจันทร์สิงขันตยาคโมพระจันทร์ฟั่นอาจารโรก็ยิ่งตั้งจิตว่าจะต้องบวชให้ได้ไปขอแม่แม่ก็บอกให้ไปขอพ่อแม่ก็รู้ว่าพ่อต้องการจะส่งเด็กชายวิริยังไปรเรียนกรุงเทพเหมือนพี่พี่ท้ายที่สุดเมื่อไปขอบิดาท่านบวชบิดาท่านก็บอกว่าถ้าบวช ก็ไปต้องเรียกพ่อเรียกลูกกันอีกท่านตกใจมากจึงตัดสินใจไปขอให้พระอาจารย์คง,งมาจิรพุญโยมาพบพ่อเพื่อขออนุญาตบวชพระอาจารย์คง,งมามากี่ทีคุณพ่อก็ไม่ให้พบจกนกระทั่งต้องไปขอผู้ใหญ่ที่คุณพ่อนับถือให้มาพูดคุณพ่อท่านจึงอนุญาตให้บวชได้เมื่อบวชเป็นสามเณรแล้ววันหนึ่งท่านก็บอกว่าอาจารย์คงมาไม่อยู่ ก็ไปฝากท่านไว้กับพระจันทร์ฟั่นอาจารโรท่านก็อยู่ปฏิบัติพระจันทร์ฟั่นอาจารโรตอนที่เป็นเนนแล้วก็ได้เห็นความอัศจรรย์หลายเรื่องเช่นเป็นต้นว่าแมวเดินจงกรมตามท่านก็ถามท่านว่าแมวนี้เดินเพราะอะไรท่านก็บอกว่าสอนมันเมื่อท่านขึ้นไปนวดพระจันทร์ฟัน่นพระจันทร์ฟั่นก็คงรู้สึกว่าลูกศิษย์ของท่านเองไม่มาปฏิบัติท่านตอนกลางคืน ก็ปรากฏว่าระหว่างนวดอยู่นั้นมีเนนองคหนึ่งรูปหนึ่งขึ้นมาตาสลึมสลือม,มาชมาชงน้ำชาให้ท่านเสร็จแล้วก็กลับลงไปนอนพระเจ้าหลวงพ่อวิริยังก็เห็นประหลาดว่าคนตาปลือมาชงน้ำชาให้ลุ่งเช้าก็ถามเนนเนนบอกว่าไม่ได้ไปชงเพราะเนนไม่รู้สึกตัวพระเจ้าหลวงพ่อวิริยังท่านก็ไปถามพระจันทร์ฟั่นว่าเนนขึ้นมา โดยไม่รู้สึกตัวเนี่ยพระจันทร์ฟั่นทําอย่างไรพระจันทร์ท่านก็บอกว่าเมื่อขี้เกียดนักก็ต้องทรมานแล้วก็บอกว่าท่านใช้อำนาจจิตกระแสจิตของท่านสั่งให้เนนคนนั้นขึ้นมาทำหน้าที่แล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่ากระแสจิตนั้นสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ได้จึงเป็นเหตุให้พระจันทร์หลวงพ่อวิริยังซึ่งเป็นเนนน้อยอยู่ในเวลานั้นฝังใจ ว่าพลังจิตเมื่อฝึกหนักขึ้นก็จะเป็นกระแสจิตและกระแสจิตนั้นเอาไปทําอะไรต่อมีอะไรได้มากเช่นแสดงฤทธิ์แต่พระจันทร์ฟันก็สำทับว่าเมื่อเกิดกระแสจิตขึ้นแล้วอย่าทําไปในทางอื่นให้เอาไปใช้ในทางวิปัสสนา